สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนที่รักต้นกระท่อมทุกท่านนะครับ สายเขียวทั้งหมดนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องกระท่อมกลายนะครับ ว่ากระท่อมกลายมันเป็นแบบไหนนะครับ ที่อื่นเขาเรียกยังไงผมไม่รู้นะครับ แต่ตั้งแต่ปู่ย่าตายายปู่ทวดของผมนะครับ และทุกๆคนนะครับ คนใต้ทั้งหมดนะครับ สมัยก่อนนะครับ จนถึงวันนี้นะครับคำว่ากระท่อมกลายพันธุ์นะครับ กลายพันธุ์นะครับ คือกระท่อมที่จากกินปกติอยู่ไปยิ่งกินยิ่งขม ยิ่งกินยิ่งขมจากยันดีกินดี กับยิ่งกินยิ่งขมเจ็บหัว กินแล้วเอือน กินแล้วมึน กินแล้วเมา นั่นคือกระท่อมกลายครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ จากต้นที่กินปกติ ยิ่งแก่ยิ่งแก่ยิ่งแก่ใบยิ่งเล็ก ยิ่งเล็ก เล็ก พอเล็กมากถึงกับมีขนคล้ายๆกระทุ่ม นั่นคือกระท่อมกลายครับ นั่นคือกระท่อมกลายนะครับ และก็ อะไร ส่วนมากนะครับที่จะเจอกระท่อมกลายนะครับ มันจะเจอได้กับต้นที่มีอายุแก่ๆยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีนะครับ แต่ก่อนนี้เยอะมากครับร้อยในสิบต้นเลยครับ สมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนร้อยละสิบต้นเลยครับ ที่ จากใบกินปกติใบใหญ่ แต่พอแก่ยิ่งแก่ยิ่งเล็ก ยิ่งแก่ยิ่งเล็กเล็กจนมีขน บางต้นไม่มีขน แต่กินเข้าไปแล้วขมปีเลยครับ ขมเหมือนกระทุ่มเลยครับ นั่นแหละครับ คือเรียกกระท่อมกายนะครับ แต่ก่อนมีครับ เพราะว่าสมัยก่อนทำไมมีเยอะครับ เพราะว่าสมัยก่อนรุ่นรุ่นปู่ย่าตายายครับน้าน้าลุงลุงป้าป้านะครับเขาไม่รู้วิธีแก้ปัญหา วิธีแก้ปัญหาคือวิธีที่ บั่นคือโค่นนะครับ โค่นต้นกระทุ่มแล้วมาเอ้ยโค่นต้นกระท่อมแล้วมาเสียบยอด คือเขาไม่รู้วิธีครับ ถ้าเขาเจอต้นไหนกลายนะครับ เขาจะฟันทิ้งไปหมดครับ ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆเขาจะเลื่อยเอาไม้ดานมาทำบ้านปูบ้านหรือทำปูเรือ กั้นฝาบ้าน ครับนั่นแหละครับ ถ้ามีกระท่อมกลายนะครับเขาจะโค่นทิ้งหมดครับ เพราะเขาไม่รู้วิธี วิธีขยายพันธุ์ด้วยการเสียบยอด แต่พอมายุคนี้ที่มันหาเจอยาก เพราะเขารู้วิธีแก้ปัญหาครับ เพราะเมื่อก่อนเขาจะรู้วิธีแค่ปักชำตอนกิ่งเพาะเมล็ด แต่ก่อนนะครับ ถ้าเจอกระท่อมกลายสมัยก่อนเขาโค่นทิ้งหมดครับ เพราะเขาไม่รู้วิธีแก้ปัญหา พอมายุคนี้ทำไมมันจึงหายาก แต่ก็ยังมีอยู่ครับตอนนี้ที่อำเภอปากพยูนบ้านผมยังมีอยู่สองต้นอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ ที่กลาย แต่มันไม่มีขนนะครับ แต่ขมครับใบเล็กเท่าสามนิ้ว ขมแบบกินแล้วเจ็บหัว กินแล้วเมา กินแล้วมึนยังมีอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่าย มาให้เพื่อนๆชมนะครับ และกระท่อมกลายจะเกิดขึ้นได้ไหมกับต้นอายุหนุ่มสาว ห้าปี สิบ ปี ผมไม่เคยเจอครับ ไม่เคยเจอ จะเจอเฉพาะต้นที่ แก่ๆจริงๆแก่จัดๆนะครับ คือจากคำว่าท่อมกลายนั่นแหละครับคือท่อมที่เราใบใหญ่ หรือใบเล็กไม่ว่าแต่คำว่ากระท่อมกลายไม่ค่อยเจอกับใบใหญ่นะครับมันมีแต่มีน้อยมากครับ มันจะเจอได้กับกระท่อมที่ แก่ๆแล้วต้นมันใบมันเล็กเท่าสองนิ้วสามนิ้วคือจากใบใหญ่ครับมันยิ่งแก่ใบยิ่งเล็กยิ่งแก่ใบยิ่งเล็ก พอเล็กปุ๊บ มันก็จะมีอาการของใบนะครับคือมันจะขมครับขมแบบขมเหมือนกระทุ่มนะครับพอกินเข้าไปแล้วเวียนหัวเจ็บหัว นั่นแหละครับที่คนใต้เรียกว่ากระท่อมกาย และบางพันธุ์ถึงกับอาจจะมีขนได้ครับ มีขนคล้ายๆกระทุ่มแต่มันน้อยกว่ากระทุ่มพอกินไปแล้วขมเจ็บหัว ทำงานไม่รอดนั่นแหละครับคือกระท่อมกายของคนใต้รวมถึงตัวผมที่ผมเรียกว่ากระท่อมกลายพันธุ์ แต่ ส่วนที่บอกว่านะครับ สมัยนี้ที่มันไม่ค่อยเจอนะครับเพราะอะไรครับเขารู้วิธีแก้ปัญหาโดยการที่ ตัดให้เหลือไว้แต่ตอและนำยอดพันธุ์ดีไปเสียบมันเลยหากระท่อมกลายพันธุ์ไม่ค่อยเจอแต่ถามว่ามีไหมยังมีอยู่ครับ ส่วนมากที่กลายเป็นแบบนี้ก็ไม่เขาจะไปปลูกแถวนะครับที่ผมเจอมากที่สุด ริมถนนคูน้ำทุ่งนา นั่นแหละครับที่จะ ส่วนมากที่ผมเจอกระท่อมนี้นะครับกระท่อมดีๆเนี่ยนะครับแต่พอ ยิ่งแก่มันยิ่งเปลี่ยนนะครับยิ่งแก่ยิ่งขมยิ่งแก่ยิ่งขมขมจนกินไม่ได้กินแล้วเมามึนเจ็บหัวนั่นแหละครับ เดี๋ยวนี้เขารู้วิธีแก้ครับวิธีแก้ปัญหาโดยการเสียบยอดเมื่อก่อนเขาไม่รู้ครับถ้าเจอกระท่อมกลายเขาก็โค่นทิ้งหมดนะครับเอาไม้ไปทำบ้านทำอะไรก็แล้วแต่ครับทำไม้ดานกั้นฝาปูพื้น และไอ้เรื่องที่ อันนี้นะครับไอ้เรื่องที่ต้นเพาะเมล็ดนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนถามว่ากลายพันธุ์ไหม ผมไม่เคยเจอนะครับกลายพันธุ์เพราะกลายพันธุ์ของผมคือกระท่อมขมกินไม่ได้กระท่อมมีขนนั่นคือกระท่อมกลายพันธุ์ และต้นเพาะเมล็ด เกิดเอาแบบนี้ดีกว่าเราตอนกิ่งมาจากต้นเดียวต้นแม่นะครับต้นแม่ต้นเดียวกันนะครับตอนกิ่งนะครับเอาแบบตอนกิ่งเลยนะครับแต่เราไปปลูกปลูกสามพื้นที่เช่นภาคใต้หนึ่งต้น ภาคเหนือหนึ่งต้น ภาคกลางหนึ่งต้น มันอาจจะแปรแปรเปลี่ยนไปได้นะครับเช่นปลูกภาคใต้ ใบหนามันใบใหญ่ไปปลูกภาคกลางใบใหญ่ แต่ใบไม่มันไปปลูกปลูกภาคเหนือใบเล็กคือมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดครับมันขึ้นอยู่กับภูมิศาสตร์ของ เนี่ยครับดินน้ำอากาศแต่ละภูมิภาคของ จังหวัดของภูมิภาคนะครับเหนือกลางออกใต้อีสานคือมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับแต่มันไม่ได้กลายไปเป็นแบบ ขมมากจนกินไม่ได้เจ็บหัว ขึ้นขนเหมือนกระทุ่ม ส่วนมากผมไม่ค่อยพบเจอนะครับ ไม่ว่าต้นเพาะเมล็ดต้นตอนกิ่งที่กลายพันธุ์ไปเป็นแบบนั้นนะครับแต่ถ้ามีอายุที่แก่ๆจริงๆนะครับ ยี่สิบห้าสิบ ปีมันจะพบได้เมื่อก่อนเนี่ยพูดได้ได้ง่ายๆเลยครับว่า ร้อยละสามต้น แต่สมัยนี้หายากครับพันละหนึ่งต้นก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าเขาโค่นทิ้งแล้วก็เสียบยอดใหม่หมดครับ นั่นแหละครับคือกระท่อมกลายส่วน จากก้านขาวเป็นก้านแดงก้านแดงเป็นก้านขาวใบเล็กเป็นใบใหญ่ใบใบบางกลับกลายเป็นใบหนา ใบหนาเป็นใบบางแบบนั้นบ้านผมเขาไม่ได้เรียกท่อมกลายพันธุ์ครับ เขาเรียกว่าท่อมมันมันแปรเปลี่ยนไปตามสภาพดิน อากาศภูมิภาคของแต่ละ แต่ละภูมิภาคครับ แค่เราเอาต้นเดียวเพาะเมล็ด มานะครับเราไปปลูกสามจังสามพื้นที่เช่นผมบอกในร่มหนึ่งต้น กลางแดดหนึ่งต้น ไปปลูกในน้ำขังหนึ่งต้นมันก็สามารถออกใบออกมาไม่เหมือนกันได้ครับ แต่มันไม่ต่างกันมากมันแค่ต่างกันคนละนิดเช่นเออต้นหนึ่งใบเล็กกว่าต้นหนึ่ง ใบใหญ่กว่าต้นหนึ่ง ที่ปลูกกลางแดดใบใหญ่ใบหนาใบมัน ไปปลูกในร่มใบไม่หนาไม่มัน ใบใหญ่ ไปปลูกที่น้ำคึงใบใหญ่ แต่บางหรือหนาคือมันจะแตกต่างกันครับมันคงไม่เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ มันเป็นเพราะพื้นที่ดิน น้ำแดด มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดครับแต่แบบนั้นนะครับบ้านผมเขาไม่ได้เรียกท่อมกลายนะครับจริงๆครับเขาไม่ได้เรียกว่าท่อมกลายพันธุ์นะครับ คือเขาเรียกว่า ท่อมเปลี่ยนสภาพนะครับเปลี่ยนสภาพนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องต้นเพาะเมล็ดนะครับ มันมันไม่ได้กลายจนกลายแบบกินไม่ได้แทบจะไม่มีครับนอกจากว่ามันมันเปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนแปลงไปจากที่เราคาดหวังว่าจะเป็นใบใหญ่ใบมันแต่พอไปปลูกจริงๆกับใบไม่มัน เราคาดหวังว่าจะเป็นใบใหญ่มากแต่กับเล็ก มันเป็นเรื่องธรรมดาของกระท่อมครับจริงๆครับเป็นเรื่องธรรมดาของกระท่อมนะครับ แต่มันไม่มีหรอกครับคำว่ากลายขึ้นขนจนกินไม่ได้สมัยก่อนเยอะครับแต่สมัยนี้ไม่มีครับกินได้ปกติครับเพียงแต่รสชาติอาจอาจจะแตกต่างกันเพราะมันอยู่ที่ดินการดูแล สภาพ อากาศแดดมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดครับมันขึ้นอยู่กับดินการดูแลของเรา น้ำแดดมันรวมๆแล้วองค์ประกอบมันเยอะครับที่สามารถทำให้จากที่เราเพาะเพาะเมล็ดเอาเมล็ดมาจากดอกเดียวกันแล้วมาเพาะนะครับ มาเพาะ ได้ต้นมาห้าสิบต้นแต่เราปลูกคนละจังหวัดคนละภูมิภาคมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับถึงจะปลูก ถึงจะปลูกในจังหวัดเดียวกันนะครับแต่ปลูกคนละแบบคนละแบบเลยครับไปปลูกในน้ำขัง ที่หนึ่งไปปลูกกลางแดดที่แห้งที่หนึ่งไปปลูกในร่มมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับใบ จากต้นหนึ่งก้าน แดงแจ๋เลยอีกต้นหนึ่งก้านเริ่มอ่อนลงมา อีกต้นหนึ่งใบเล็กคือมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดครับบ้านผมไม่ได้เรียกว่ากระท่อมกลายครับเขาเรียกว่ากระท่อมมันแปรสภาพอะครับมันขึ้นอยู่กับดินน้ำแดด ในร่มในแดดคือมันสามารถเกี่ยวข้องกันหมดครับมันเปลี่ยนแปลงไปได้ครับ แต่เรื่องรสชาติมันก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วยครับ ปลูกแต่ละสถานที่นะครับ กระท่อมนะครับปลูกกลางแดดที่น้ำแห้ง คือน้ำ ไม่ไม่ใช่น้ำคึงนะครับไม่ใช่น้ำคึงแบบในน้ำเลยครับปลูกตรงไหนก็ได้ครับหนึ่งห้ามปลูกในร่มเด็ดขาดครับ ปลูกในร่มใบจะกินในร่มนะครับที่ไม่มีแดดกินไม่อร่อยต้นจะไม่โต กระท่อมต้องถึงแดดนะครับถึงแดดน้ำถึงไหมถึงครับแต่ไม่ถึงกับว่าแฉะคึงไม่ไม่ใช่นะครับแบบรดน้ำทั่วไปเหมือนทุกวันนี่แหละครับ นั่นแหละครับ มีเพื่อนๆถามมาหลายท่านว่ากระท่อมกลายมันคืออะไร จากใบก้านแดงมาเป็นก้านขาวแบบนั้นคนไม่รู้นะครับแต่ว่าบ้านผมนะครับที่ผมศึกษามากินมาเกือบยี่สิบปีมันเขาไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกว่ากระท่อมกลายครับ เขาเรียกว่ากระท่อมมันแปรสภาพไปตามภูมิอากาศครับมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดครับ โอเคนะครับเพื่อนๆแต่สมัยนี้มันหายากเพราะเขารู้วิธีแก้เมื่อก่อนนี่เยอะเลยครับ ที่ต้นแก่ๆโตๆ พอยิ่งแก่ยิ่งขมยิ่งแก่ยิ่งขมขมเหมือนกระทุ่มเลยครับ บางต้นก็มีขนแต่มันจะพบเจอได้กับต้นที่มีอายุแก่ๆจริงๆครับมันเกิดจากจากสาเหตุอะไรผมก็ไม่รู้ครับแต่มีครับ ส่วนมากที่ผมจะพบเจอส่วนมากจะอยู่ในนาครับ อยู่ริมคลองอยู่ที่ ยังไงอ่ะที่ที่มีกระทุ่มเยอะๆครับ นั่นแหละครับที่ผมเจอนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ